ความในใจที่ฉันและเธอปิดไว้ ไม่กล้าแสดงออกไป ต้องเก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้น เป็นอารมณ์ที่ลึกเกินความผูกพัน มันฟ้องเมื่อเราอยู่ใกล้กัน และมันไม่อาจห้ามใจ หยุดฟังเสียงของหัวใจ เปิดใจให้รักสักวัน จากที่ตรงนี้ มีกันและกัน จะกลัวอะไรทำไม แค่มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ เพียงแค่มีเธอและมีฉัน เรารู้กันอยู่ข้างใน อย่ากลัวใครจะมองว่าผิด อย่ากลัวต้องปิดต้องเก็บเอาไว้ เมื่อคำว่ารักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจของสองเรา ใครจะมีคำถามอะไรแบบไหน จะคิดจะมองแตกต่างยังไง คำตอบคือเธอเท่านั้น หยุดฟังเสียงของหัวใจ เปิดใจให้รักสักวัน ถ้าที่ตรงนี้ มีกันและกัน จะกลัวอะไรทำไม แค่มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ เพียงแค่มีเธอและมีฉัน เรารู้กันอยู่ข้างใน อย่ากลัวใครจะมองว่าผิด อย่ากลัวต้องปิดต้องเก็บเอาไว้ เมื่อคำว่ารักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจของสองเรา